สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผมเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับในส่วนของการอัปเดตสินค้านะครับผมเดี๋ยวเราจะสร้างหน้าอัปเดตขึ้นมาก่อนนะครับที่หน้าบ้านแล้วนะครับผม ให้เรานะครับผมมาที่โฟลเดอร์ client นะครับ src นะครับ component page แล้วก็ admin นะครับเราจะสร้างไว้ในโฟลเดอร์ product นะครับก็ new file ขึ้นมาใหม่นะครับชื่อว่า update product นะครับผม .js ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ rafce เนาะเดี๋ยวผมคอมเมนต์ไว้ให้นะครับ rafce นะครับปึ๊บ สั่งแสดงข้อความง่ายๆนะครับผมว่า product update product page เท่านี้พอนะครับ มีหน้าใหม่เพิ่มขึ้นเข้ามานะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอล็อกอินใหม่ ไปดูที่ตัว card กันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ card กัน ตัวนี้นะครับ card ไปที่มีหน้าใหม่เข้ามานะครับ เราจะให้ปุ่มคลิกที่ปุ่มดินสอแล้วมาโผล่ที่หน้านี้นะครับผม เดี๋ยวเราเริ่มที่ไฟล์ app dot js นะครับ app dot js นะครับผม ในส่วนของหน้า client นี่แหละนะครับ import ไฟล์ update product เข้ามาก่อน ไฟล์ที่เราเพิ่มเมื่อสักครู่นี้นะครับผมอ่ะ import มาที่ด้านหัวด้านบนก่อนเลยนะครับผม import update product เนาะจากไหนครับผมจาก component page admin product update product โอ้ยาวจัดนะครับผมอ้าวอ้าว import เข้ามาให้เรียบร้อยนะครับ import เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเลื่อนลงไปด้านล่างไปหาพรรคพวกเขาหน่อย อันนี้ user ไม่เกี่ยวเนาะ create product โอเค copy create product มาอีกหนึ่งบรรทัดนะครับ ผมคุมดำ alternate shift ลูกศรลงล่างปาบ เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนจากคำว่า create เป็น update นะครับ แต่ทีนี้หน้า update เนี่ย เราจะต้องมีพารามิเตอร์ให้เขาด้วยนะครับ นั่นก็คือใส่ slash id เหมือนที่เราทำหลังบ้าน คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกัน อ่ะส่งอย่างไรเดี๋ยวเราไปดู อ่าดูถัดจากนี้นะครับ ใน component ตรงนี้เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยเป็น update update product คลิกได้หรือยัง ยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มอีกขั้นตอนเดียวนะครับ พิมพ์อีกบรรทัดเดียวนะครับ ในหน้า app dot js เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเนาะ endpoint ตรงนี้เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ โอเค หน้า app dot js เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปที่ card กัน ตรงปุ่มดินสอตรงนี้กันนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปที่ ที่ card เนาะ โฟลเดอร์ card นะครับ ใน component แล้วก็โฟลเดอร์ card นะครับ admin product card นะครับผม โอเค เริ่มจากด้านหัว เดี๋ยวเราจะต้อง import link เข้ามาก่อนนะครับ เวลามีการคลิกไปนู่นไปนี่เราจะต้องใส่ลิงก์ครอบนะครับ จากไหนครับผมจาก React Router ดี โอ เอ็ม นะครับผม import link เข้ามาให้เรียบร้อยอ่ะเลื่อนลงมาตรงปุ่มดินสอเรา ตรงนี้นะครับ ครอบหัวครอบท้ายเนาะ ครอบหัวครอบท้าย เราก็ใส่ลิงก์ครอบหัวครอบท้ายให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โอเค ลิงก์ในลิงก์ก็จะมี to นะครับ จะให้ไปไหน จะให้ไปไหนนะครับผม เราจะส่งเขาไป ไปไหนผมก็ลืมแล้ว ผมขอดูหน้า แอป ดอท เจ เอส แป๊บหนึ่งนะครับผม พิมพ์ copy อยู่เมื่อกี้แท้ๆนะครับ ขออภัยนะครับ ทุกท่านรออยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะมาก๊อปตามผมก็ได้นะครับ เพราะว่านิดเดียวนะครับ พิมพ์เอาก็ได้นะครับ ถึงแค่ตรงนี้นะครับ ถึงแค่ตรงนี้นะครับ admin slash update product นะครับผม ปึ๊บ แล้วเราก็จะต่อด้วย ไอ ดี ของข้อมูลนะครับ เราก็ต่อ string ธรรมดานะครับ underscore ไอ ดี underscore ไอ ดี มาจากไหนนะครับผม นี่มาจากนี่นี่ลองดับเบิลคลิกดูนะครับ เราได้ destructuring เขาออกมาแล้วนะครับ ถ้าเป็น loop ก็อยู่ใน loop เรานะตัวนี้แต่ตัวนี้เป็นข้อมูลส่งมาให้ component เนาะใส่ได้เลยนะครับผมอลองคลิกที่รูปปุ่มดินสอดูนะครับผมว่าได้ไปได้หรือเปล่าอ่าเข้าท่านะ เข้าท่านะครับผมมาที่ update product page อ่าในใน path ก็จะมี Product ต่อด้วย ไอ ดี ของข้อมูลที่เราคลิกถูกไหมครับ โอเค โอเค เดี๋ยว อี พี นี้เบาๆก่อน ทำหน้าไว้รอนะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับในการทำหน้าอัปเดตนะครับ แต่ยังไม่ได้อัปเดตไม่ได้นะครับ ซึ่งมีขั้นตอนเยอะอยู่พอสมควร เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น part ๆไป จะโค้ดเราจะได้เป็นตอนๆ เป็นชุดๆไปนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับผม สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ